เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมฉบับเข้าใจง่ายที่สุดในโลก เขียนโดยแดน อาริลี่ Hi ทุกคน ผมชื่ออดัม ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนพ่อลูกสองที่เจอเรื่องน่าปวดหัวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน การผูกมิตรกับเพื่อนบ้าน หรือการหาพี่เลี้ยงเด็ก เมื่อก่อนนะครับ ผมมักจะรู้สึกว่าการจัดการกับปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องยุ่งยากมาก จนผมได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่พาผมไปสำรวจโลกแห่งเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ตั้งแต่นั้นมาผมก็ตัดสินใจได้ดีขึ้น เหมือนเป็นคนละคนเลย มาดูกันดีกว่าครับว่าชายคนนั้นบอกอะไรกับผมบ้าง ใครกำลังมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจที่ยุ่งยากในชีวิตประจำวันนะคะ ตั้งแต่เรื่องของขวัญไปยันการทำธุรกิจ คู่มือเล่มนี้อาจช่วยคุณตัดสินใจได้ค่ะ ใครสนใจก็ลองจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ มีทั้งแบบอีบุ๊กสำหรับคนที่ไม่มีที่เก็บหนังสือ และหนังสือเล่มสำหรับเปิดอ่าน ใครชอบแบบไหนจัดกันไปตามสะดวกเลยค่ะ